สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ปี 265 วิชาคณิตศาสตร์ข้อที่ 9 กันนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณรักดีนะครับ โจทย์กำหนดให้ x บวก y star กับ y ลบ x มีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2ครับ โจทย์ให้หา square root 17 star 31 ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกผมจะพยายามหาคู่อันดับตัว x กับ y ที่ทำให้สอดคล้องกับตัว 17 กับ 31 นะครับ ก็คือให้ x บวก y มีค่าเป็นตัว 17 แล้วก็ตัว y ลบ x มีค่าเท่ากับ 31 นะครับ อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 อันนี้ให้เป็นสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นนำสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2จึงกลายเป็น 2y มีค่าเท่ากับ48 y จึงมีค่าเท่ากับ 24 จากนั้นนำ y ไปแทนใน x นะครับ ไปแทนใน 1 นะครับ เพื่อหาค่า x x ก็จะมีค่าเท่ากับ 17 ลบ y เท่ากับ 17 ลบ 24 จึงมีค่าเท่ากับลบ 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x กับ y ที่สอดคล้องกับตัว 17 กับ 31 ก็จะมีค่าเป็นx เป็นลบ 7 และ y เป็น 24 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 17 star กับ 31 นะครับ ก็คือผลนี้มันมองเป็น x บวก y ผลนี้มองเป็น y ลบ x เนาะ จึงมีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2จึงกลายเป็นตัวลบ 7 ทั้งหมดกำลัง2ครับ แล้วก็บวก y กำลัง2ก็คือเป็น 24กำลัง2นั่นเอง จึงมีค่าเท่ากับลบ 7 ทั้งหมดกำลัง2ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ49นะครับ แล้วก็บวกกับ 24กำลัง2เป็น 576 49บวก576เป็น625นะครับ ดังนั้น ตรง square root 17 star 31 จึงมีค่าเท่ากับ square root 625 ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ 25 นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราคิดกรณีที่เราคิดเป็นตัวเลขลงไปแล้วนะครับ ถ้าโจทย์ถามเป็นเลขอื่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เลขตัวอื่นแทนหรือว่าคิดลงไปเนาะ ซึ่งมันก็ต้องมี step ขั้นตอนนี้นะครับคราวนี้เราจะมาลองคิดเป็นกรณีทั่วๆไปดูนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นเลขอื่นล่ะ สมมติว่าเป็น x star y ล่ะ ความสัมพันธ์ของ x star y จะเป็นอะไรนะครับ star ที่ว่าเนี่ยมันคือเป็น operation หนึ่งเนาะที่ทำให้เกิดรูปลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับแต่ด้วยความที่ตอนนี้เป็นตัวแปร x บวก y นะครับกับตัวแปร y ลบ x นะครับผมก็เลยจะลองเปลี่ยนให้เป็นตัวแปรอื่น ก็คือเป็นตัวแปร a กับ b นั่นเอง เพื่อจะได้คิดเลขง่ายขึ้นนะครับก็สมมติให้เป็นตัวแปร a กับ b นะครับ goal ก็คือโจทย์เนี่ยกำหนดให้ว่าตัว x บวก y star กับ y ลบ x นะครับมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง คราวนี้ผมสมมติให้ตัว คล้ายๆกันกับที่เราคิดเมื่อกี้เนาะก็เลยสมมติว่าให้ x บวก y เป็น a นะครับ นี่เป็นสมการที่ 1 คิดว่าเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าจะตั้งชื่อเป็นตัวสมการซ้ำกันนะครับ y ลบ x มีค่าเท่ากับ b นะครับอันนี้เป็นสมการที่2ครับ โกของเราก็คือต้องการ มองให้เป็นตัว a star b นะครับ จะมีค่าเท่ากับ a กับ b เป็นความสัมพันธ์กันยังไงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ คราวนี้ครับ นำสมการที่1บวกสมการที่2อ่ะ step คิดเหมือนกันเลยครับ เพื่อกำจัดตัวแปรตัวใดตัวแปรหนึ่งนะครับก็จะกำจัดตัวแปร x หรือ y สักตัวหนึ่งนะครับ1บวก2ก็จะกลายเป็น2y มีค่าเท่ากับ a บวก b เพราะฉะนั้น y จะมีค่าเท่ากับ a บวก b หารด้วย2นั่นเอง ต่อมาครับเราต้องการหาค่าตัวแปร x x ก็จะมีค่าเท่ากับ a ลบ y นะครับ ก็จะเท่ากับ a ลบกับ a บวก b หารด้วย2ครับจะกลายเป็น 2a ลบ a ลบ b ก็จะกลายเป็น a ลบ b หารด้วย2นั่นเอง นะครับ ดังนั้น เราแทนค่าตัวแปร x เป็น a ลบ b หารด้วย2นะครับ แล้วก็แทนค่า y ด้วย a บวก b หารด้วย2เข้าไปถึงจะกลายเป็น รูปแบบนี้นะครับ อันนี้ไฮไลท์ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทน x เท่ากับ a ลบ b หารด้วย2ครับ แล้วก็ y เท่ากับ a บวก b หารด้วย2ใน operation นี้นะครับ ลองแทนเข้าไปก็คือจะกลายเป็นว่าตรงนี้กลายเป็น a แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น b นั่นเอง จึงกลายเป็น a star กับ b จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองก็คือเป็น a ลบ b หารด้วย2ครับ ทั้งหมดกำลังสองครับ แล้วก็บวกกับ a บวก b หารด้วย2ทั้งหมดกำลังสองนะครับ กระจายออกนิดนึงนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ดึง1ส่วน2หรือ1ส่วน2ซึ่งกำลังสองมานะครับ จะกลายเป็น1ส่วน2กำลังสองเนาะดึงมากลายเป็น1ส่วน4นะครับ พจน์ข้างในจะเหลือเป็น a กำลังสองลบ2 ab บวก b กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองนะครับ จัดรูปต่ออีกนิดนะครับ บวก 2ab กับลบ 2ab ตัดกันไปครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน4คูณกับ 2a กำลังสอง กับ 2b กำลังสองนั่นเอง หรือก็คือจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสอง บวก b กำลังสอง หารด้วย2นั่นเองนะครับ ลองแทนค่าดูซิว่าตอนที่เราแทนค่าด้วยตัว square root 17 star 31 ที่โจทย์ต้องการเนี่ยนะครับ ตัวค่านี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ในรูปลักษณ์สมการนี้นะครับ จะกลายเป็น 17 star 31 มีค่าเท่ากับ 17กำลังสองเนาะแล้วก็บวก 31กำลังสองครับ ทั้งหมดหารด้วย2มีค่าเป็น289ครับ บวกกับ961ทั้งหมดหารด้วย2ครับ มีค่าเท่ากับ1250หารด้วย2เท่ากับ625นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น square root 17 star 31 มีค่าเท่ากับ square root 625ครับ หรือก็เท่ากับ25นั่นเองนะครับ โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งเนาะกรณีที่โจทย์ถามว่าเอ้ยแล้วกรณีทั่วไปล่ะ a star b มันควรจะคิดยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ผมก็เป็นชวนคิดแบบกรณีทั่วๆไปนะครับ โอเคครับก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับคำตอบเป็น25นั่นเองครับ